สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับขออาสามารายงานสถานการณ์ น้ำท่วมนะครับ ตรงที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือสะพาน ศรีสาครนะครับเป็น จุดแม่น้ำ สายบุรีนะครับนะครับนี่คือระดับน้ำ ในช่วงล่างของสะพานนะครับ น้ำก็จะ ถือว่าเต็มตลิ่งนะครับเต็มขอบ แม่น้ำนะครับส่วนเกาะเกาะกลางตรงนี้นะครับที่มีต้นไม้นะครับตรงนี้เป็นเกาะกลางนะครับก็หายไปทั้งหมดนะครับ จมใต้บาดาลทั้งหมดนะครับเป็นที่ พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ตั้งแคมป์เป็นเกาะนะครับตรงนี้นะฮะ แล้วเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งของคลองนะครับของแม่น้ำนะครับ นะครับ ฝนตกลงมานะครับสองวัน สองวันสามวันติดนะครับมีความรุนแรง มากนะครับทำให้น้ำป่านั้น ไหลทะลักลงมานะครับเกิด น้ำป่าไหลหลากนะครับ นี่นะฮะ นี่คือระดับน้ำณเวลานี้นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ปกติแล้วเป็นช่วงที่ฤดูร้อนนะครับแต่ปีนี้น้ำมาช้านะครับ เห็นไหมฮะตรงนั้นเป็นศาลา อเนกประสงค์นะครับ เมื่อตอนเช้าน้ำนั้นเกือบถึงระดับอขอบหลังคาศาลานะครับก็ถือว่า น้ำ มีการลด นะครับ นิดหน่อยลงมานิดหน่อยนะครับแต่ก็ยังคง มากแล้วก็ ไหลแรงนะครับ มีความอันตรายสูงนะครับสำหรับ พี่น้องที่อยู่ บริเวณริมแม่น้ำสายบุรีนะครับ น้ำอันนี้ก็มาจากเทือกเขาสันกาลาคีรีนะครับไหลลงมาผ่าน อำเภอแว้งอำเภอสุขีรินนะครับ มาถึงอำเภอ ศรีสาครนะครับแล้วก็ลงไปอำเภอรือเสาะรามัน นะครับกับพอนะครับ ลงไปเรื่อยๆถึงอ่าวไทยนะครับ ที่ อำเภอสายบุรีนะครับจึงเรียกว่าแม่น้ำสายบุรีนะครับนี่ก็ชาวบ้านก็เริ่มออกมานะครับ หลังจากที่ ฝนตกหนักนะครับมาสามวันติดนะครับ เพื่อนๆครับ ยัง ไม่ไม่ยังชะล่าใจไม่ได้นะครับเพราะว่าฝนนั้นยังคงตกมาต่อเนื่องนะครับ นะครับอันนั้นต้นมะเดื่อนะครับต้นมะเดื่อมีลูกมะเดื่อเต็มต้นนะฮะ ก็ กำลังจะถูกน้ำป่านะครับน้ำแม่น้ำสายบุรีซัดนะครับ นะครับนี่คือระดับน้ำณเวลานี้นะครับ นะครับ เวลา สิบสามนาฬิกาครับ วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ถือเป็นว่าน้ำขึ้นสูงเป็นครั้งที่สามของรอบปีนะครับ หลังจากนี้ก็คงจะเข้าสู่หน้าร้อนและก็หน้าแล้ง นะครับ ต่อไปนะครับ นี่นะฮะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมนะครับ นะครับ ถ้ามี ปรากฏการณ์นะครับ มี ความเปลี่ยนแปลงอะไรก็ จะขอถือโอกาสมารายงาน ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ